สวัสดีครับผมนพพร2007นะครับอยู่กับคลินิกดูแลรักษารอกนะครับตัวนี้ก็ จะสัญญาว่าจะมาผ่ารอก VALAC นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าภายในนะครับให้น้าตัดสินใจนะ ตัวนี้ก็เริ่มทำการรื้อนะครับคือรอกผมต้องบอกก่อนว่ารอกตัวนี้คือรอกใหม่เลยนะครับแต่ว่าผมอยากจะผ่าเพื่อดูภายในนะครับให้กับน้าดูนะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับว่าภายในมีอะไรบ้าง ใช้งานแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รอกตัวนี้หลักๆก็จะคงเป็นงานเบานิดนึงนะ แต่อันนั้นที่จะเอาไปตกชะโดก็ถามว่าได้ไหมแต่คือการจุสาย PE อะไรดีอะ PE 3 หรือ 2.5 เนี่ยมันจะใส่ได้น้อยนะครับก็กลัวตีว่าจะหมดหลอดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ ส่วนที่ผมพูดไปนะครับว่าตรงนี้คือจะมีเป็นบูซูเปอร์ลีนเนาะ ตรงนี้เขาทำการแก้ไขมากิ๊กเสียงตรงนี้ทำคล้ายๆชิมาโน่อ่ะเราจะวางไว้จะมีหมุดกิ๊กเสียงนะครับ โอ้โหแหวนซับเยอะมากเลย อุ้ยน็อตเกลียวขันง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ4ตัวนะครับแหวนซับมีลูกปืนประคอง กิ๊กเสียงของฝาปรับหน่วง จะมีมาให้ คล้ายๆเดิมนะคล้ายๆเดิมแต่ว่าจะใช้วัสดุไปใส่กับรุ่นลูซิเฟอร์ไม่ได้นะครับตัวนี้ ลูกปืนประคอง ถอดฝาหน่วงถอด spool น็อต1 2ตรงนี้เป็นคาร์บอนด้วยนะสวยจังเลย น็อตยึดทั้งหมด5ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ รอกใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่ารุ่น VALAC นะจากค่าย Black Devil นะครับ โอ้ยยังมีน็อตนี่อีกตัวนะ6ตัว ผมดูไม่ทั่วเลยนะครับ น็อตเยอะ สร้างความแข็งแรงให้กับ body นะครับเยอะเยอะเนี่ยมันก็ดีตรงว่ามันเพิ่มความแข็งแรงนะครับไม่ให้ คอนได้นะครับ ลูกปืน anti reverse นะครับ จระบีที่ให้มาดูครับของเขาจระบียังติดอยู่เลยนะรอกเดิมๆเนี่ย นะครับยังมีจระบีติดอยู่เลยนะครับ ผมยกชุดเฟืองขึ้นมาดูก่อนเลยนะครับชุดนี้ผ้าเบรกให้เป็นคาร์บอนมาแล้วนะครับ ภายในก็จะมีเฟืองพลาสติกตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะต้องแยกรุ่นกันนะน่าจะใส่กันไม่ได้นะครับ มาดูลูกปืนใต้เสากันครับ นี่ มีเขี้ยวใส่มีกันตัวเฟืองสไลด์ออกมาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปครับ รอกใหม่ผมก็ทำการผ่าเรียบร้อยนะครับมาว่ากันด้วยลูกปืนก่อนนะครับใต้เสา1เมตรนะครับ2เมตร อันนี้ผมถอดแล้ว3 4 5 6 7 8 8บวก1พร้อมลูกปืน anti reverse นะครับ8ลูกอันนี้ไม่ครบเลยนะครับนะผมบอกเลยว่าครบเลย8บวก1 8บวก1จริงนะครับ แล้วก็เริ่มทำการจระบีครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยผมจะใช้เป็น high speed นะนี่รอกผมใช้เองนะครับ ใส่น้ำมัน high speed อันนี้รอกใหม่ๆเลยนะครับ จริงๆเราเจตนาเราต้องการผ่ามาเพื่อมาดูนะครับนะ ว่าลูกปืนครบจริงไหมผ้าเบรกทำงานแบบไหนเฟืองเป็นชนิดแบบไหนนะครับ เติมจระบีเข้าไปที่ลูกปืนนะอันนี้ต้องรัดขั้นตอนนิดนึงครับ แต่ผมสามารถการันตีได้ว่าตรงนี้มีลูกปืนหัวท้ายอย่างละ1เม็ดตรงชุดตัวเกียร์สายนะครับ รอกผมใช้เองก็ดูแลไว้ก่อนเลย เพื่อความสบายใจรอกใหม่กลัวไม่มีจระบีบ้างและบ้างนะครับ ล้างจากการใส่ก่อนเลยนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ใส่ซาเทิลเหลวไปที่ลูกปืนด้วยนะครับ เริ่มทำการประกอบนะครับ ตรงนี้จะใช้ จะมี Infinity นะครับ ผ้าเบรกนี่เดี๋ยวลองเทียบกันดูว่า2ใบนี้ขนาดเท่ากันไหมนะครับ ถ้าขนาดเท่ากันเราจะใช้ใบบางนะครับอยู่ล่างสุดนะครับ ใส่แผ่นกิ๊กเสียงนะครับ ใส่ให้เข้าล็อกนะครับ ที่ใช้ก็จะเป็นค่ายไบโอนิกนะตัวเจ้าตลับฟ้านะครับสำหรับเกียร์ 7.2 นี้นะครับก็ผมก็จะใช้เป็นจระบีรอบสูงที่สำหรับทาเฟืองได้เลยนะครับ รอกที่ซื้อป้ายแดงไปก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าน้าไม่สบายใจก็อาจจะเติมจระบีได้นะครับ เพื่อใช้ให้ยาวเลยนะครับ แต่ที่เขาให้มาผมเห็นว่าจระบีก็มีติดละ แต่อันนี้เราบอกก่อนว่าเรามาผ่าให้ชมนะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างลูกปืนตามจำนวนที่เขาโฆษณารีวิวไหมนะครับ นี่ผมได้นับให้ดูแล้วนะครับ ภายในเสร็จเรียบร้อยผมก็จะประกอบชุดนี้เข้าไปนะครับ หมุดหัวท้ายนะเวลาประกอบก็ต้องเอาหมุดให้ลงไปหัวท้ายด้วยนะครับแล้วก็ ที่ฝาปรับหน่วงจะมีเขี้ยว2เขี้ยวเราก็ต้องใส่ให้ตรงเดือยนะครับเพื่อจะคลิกเสียงจะทำงาน นะครับทำงานแล้วนะครับ ส่วนลูกปืนนะครับใส่เข้าไป พ่นจระบีรักษาเกลียวนะครับ ตัวนี้น็อตตัวนี้จะแยกจากสตาร์เด็กกว่าเดิมแล้วนะครับ จะไม่เหมือนเดิมกับตรงนั้นละอันของเดิมนี่เป็นเกลียวน็อตอยู่ที่ฝาปั๊มก็จะแตกต่างกับของชุดเดิมนะครับชุดเดิมที่เป็นแบ็คเดวิลรุ่นเก่าก็คือ ทางเดมอนและรุ่นแดคูล่าหรือ ลูซิเฟอร์นะน็อตตัวนี้เขาจะไม่ทำแบบนี้จะทำเป็นดีไซน์มาใหม่แล้วนะครับน้ำมันผมหยอดแล้วนะก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับความแข็งแรงก็จะประมาณนี้เลยนะ ใส่ตรงนี้ก็จะมีหมุดกิ๊กเสียงนะครับแล้วจะมีแผ่นกิ๊กเสียงสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นหลุมนะเราต้องใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยแขนนะครับ
4 3 2
เสร็จแล้วนะครับผมก็จะพ่นเคลียร์ระบบนะครับ เช็ดทำความสะอาดที่เราประกอบเติมจระบีนะครับ รุ่น VALAC นะครับจากค่าย Black Devil นะครับบริษัท PS Group นะ นี่นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะก็เดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันดู รอกไม่ได้เป็นไรนะครับเราผ่าเพื่อเช็คภายในนะครับ คลิกเสียงทำงานปกติอาจจะระบีใหม่อาจจะช้านิดนึงมาดูเรื่องความลื่นนะครับเมื่อใช้น้ำมัน high speed ของไบโอนิกเข้าไปโอ้โหลื่นวิ่งแบบยาวๆเลยนะ นี่ครับหวังว่าคงตีได้ไกลนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปขึ้นสายนะครับเราไปทดสอบ ภาคสนามอีกครั้งนะคลิกเสียงทำงานปกตินะครับเบรก เมื่อเราใส่จระบีโอ้โหที่เคล็ด หนักแล้วนะ ตึกเลยนะครับใช้จะมี Infinity เข้าไปนะครับดูความลื่น เงียบกริบเลยนะครับรอกนะครับไม่มีเสียงเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตอนตีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 EP 2 ก็ฝากกันนะที่คอยติดตามผมนะแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยเนาะถ้าไงก็เจอกันไงก็ทักทายกันได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เจ้าวาลักนะครับน้ำหนัก190กรัมเบรก4กิโลนะครับน้ำหนัก รอบเป็นรอบ 6.5 เนาะ8+1 นะครับก็ฝากวันนะไว้ด้วยทดสอบด้วยกันนะครับโอเคครับเจอกัน EP ต่อไปครับผม